ตอนที่ สี่สิบสอง ในจำนวนคนของตระกูลโม่ทั้งห้านี้ สี่คนเป็นชายและอีกหนึ่งเป็นหญิง ซึ่งมีระดับพลังอยู่ในเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่เจ็ดด้วยกันทั้งหมด แถมโม่หนิงก็เกือบจะบรรลุไปถึงระดับที่แปดแล้วด้วย ณ ตอนนี้สายตาของพวกเขาได้จดจ้องไปยังร่างกายของหลินเทียนด้วยจิตสังหารที่รุนแรง ตระกูลโม่นั้นเป็นตระกูลผู้บ่มเพาะ และคนเหล่านี้ก็ได้ฝากตัวเข้าสำนักมาถึงสองปีแล้ว เขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่เจ็ดห้าคน เพื่อจะฆ่าคนคนเดียว ก็มีแต่ตระกูลโม่นี่แหละที่มีคุณสมบัติพอ หลินเทียนได้พูดออกมาอย่างไม่แยแส โม่หนิงได้เสียยิ้มออกมาอย่างเย็นชา ก่อนที่เขาจะพูดออกมาว่า นอกจากตระกูลโม่เราแล้ว ยังมีตระกูลเซียวที่อยากจะฆ่าเจ้าด้วยเหมือนกัน แต่เจ้าพวกกระจอกนั้นได้แต่รอให้เจ้าออกไปจากสำนักแห่งนี้ ไม่อย่างนั้นเจ้าคิดหรือว่าจะรอดอยู่ได้จนถึงตอนนี้ ใช่ ข้านี่ช่างโชคดีจริงๆ หลินเทียนได้ยิ้มออกมา เพราะเขาเองก็ได้ออกไปข้างนอกสำนักมาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน แต่ว่าพอเขาได้สวมชุดคลุมสีดำเอาไว้ ดังนั้นจึงถือได้ว่าไม่มีใครสามารถจำแนกรูปลักษณ์ของเขาออกมาได้ ณ ตอนนี้หลังจากที่ได้ยินคำพูดของมู่หนิง เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกดีใจในความระมัดระวังของตัวเอง ว่าจริงๆแล้วทั้งสองตระกูลนี้ได้แอบรอดักฆ่าเขาอยู่ที่หน้าสำนักตลอดเวลา น่าเสียดายที่วันนี้โชคของเจ้าได้หมดลงแล้ว โมหนิงได้พูดออกมาอย่างราบเรียบ โมเซียนที่อยู่ข้างๆได้หยิบเอาคันศรพร้อมกับลูกศรออกมา ก่อนที่เขาจะเล็งไปทางหลินเทียนด้วยสีหน้าที่เย็นชา ณ เวลาเดียวกันนี้เอง คนอื่นๆอีกสี่คนก็ได้คว้าเอาอาวุธของตนเองออกมา หลังจากที่เห็นแบบนั้นแล้ว ท่าทีของซูซูก็ได้เปลี่ยนไปในทันที ก่อนที่จะพูดออกมาว่า นี่พวกเจ้าคิดจะฆ่ากันอย่างนั้นหรือ ไม่กลัวการลงโทษของสำนักหรือไง หลังจากได้ยินเช่นนั้นแล้ว พวกเขาทั้งห้าคนก็ได้แต่ยิ้มออกมาอย่างดูถูก โมซงได้ตอบกลับไปอย่างไม่แยแสว่า ภายในสถานที่แห่งนี้มันเต็มไปด้วยอันตราย แต่พวกกระจอกอย่างเจ้ายังกล้าดันทุลังเข้ามาในอาณาเขตพื้นที่ของสัตว์ร้ายระดับที่สามอีกด้วย ดังนั้นการถูกสัตว์ร้ายฆ่าตายมันก็คงจะเป็นเรื่องปกติ นี่พวกเจ้าซูซูถึงกับมีท่าทีเปลี่ยนไปในทันที นางเข้าใจความหมายของโมซ่งดี ว่าหลังจากที่ฆ่าหลินเทียนไปแล้ว ก็จะโยนความผิดให้กับสัตว์ร้ายทั้งหมด ข้ายังอยู่ที่นี่ด้วย หากว่าพวกเจ้ากล้าลงมือกับเขาล่ะก็ ข้าจะรายงานต่อท่านผู้อาวุโส ซูซูได้พูดออกมา พวกเขาทั้งห้าคนได้มองออกไปที่กันและกัน ก่อนที่จะอดส่ายหัวออกมาไม่ได้ คนตายไม่สามารถพูดอะไรได้อยู่แล้ว โมหนิงได้พูดออกมาอย่างไม่แยแส ท่าทางของซูซูได้เปลี่ยนไปและกลายเป็นหนักยิ่งกว่าเก่า ก่อนที่เธอจะโกรธจัดขึ้นมาทันที ณ ตอนนี้หลินเทียนได้ยิ้มออกมา ก่อนที่จะจูงมือของซูซูเอาไว้ แล้วมองออกไปยังพวกเขาทั้งห้าคน พร้อมกับพูดออกมาว่า พวกเจ้าก็น่าจะรู้สถานะของนางดีนี่ แต่ยังกล้าที่จะคิดหมายปองชีวิตของนาง ดูเหมือนว่าจะมีความกล้ามากแล้วนะ ซูซูเป็นศิษย์ของมู่ชิง และยังไม่ได้มีความแค้นอะไรกับตระกูลโม่ของพวกเจ้า แต่ว่าพวกเจ้ากลับคิดที่จะฆ่านางด้วย นี่มันบ้าบอจริงๆ นางก็จะเหมือนกับเจ้านั่นแหละ สิ่งที่สังหารนางก็คือสัตว์ร้ายไม่ใช่พวกเรา โมหนิงได้พูดออกมาอย่างไม่แยแส ตอนนี้ซูซูอยู่ในอารมณ์ที่โกรธเป็นอย่างมาก และอยากจะกระโดดเข้าไปกัดโมหนิงให้ตายซะด้วยซ้ำในทันที หลินเทียนได้ขวางนางเอาไว้ ก่อนจะพูดออกมาว่า รู้ทั้งรู้ถึงสถานะของนางแล้ว แต่ยังกล้างั้นหรือ แสดงว่าพวกเจ้า คิดว่ายังไงยังไง นางก็ต้องตายแน่ๆแล้วใช่หรือไม่ แล้วเจ้าคิดว่าเจ้าจะรอดไปได้อย่างนั้นเหรอ โมหนิงได้ถามกลับมาด้วยสีหน้าที่ราบเรียบ อีกสี่คนได้แต่เสยะยิ้มออกมาด้วยท่าทีที่สบายๆเช่นเดียวกัน พวกเขาทั้งห้าคนมาที่นี่ด้วยกัน และแต่ละคนก็อยู่ในระดับเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่เจ็ดด้วย ซึ่งตัวของโมหนิงนั้นก็เกือบจะบรรลุไปถึงระดับที่แปดแล้ว จะบอกว่าระดับพลังมากขนาดนี้จะไม่สามารถฆ่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่หกและระดับที่เจ็ดได้อย่างนั้นหรือ วันนี้พวกเจ้าจะต้องตาย โมซงได้พูดออกมา ตายอย่างนั้นหรือ ไม่รู้สินะ หลินเทียได้ยิ้มออกมาอย่างชั่วร้าย ปนกับความมั่นใจ แน่นอนว่าท่าทางแบบนั้นทำให้พวกเขาทั้งห้าคนรู้สึกไม่พอใจโดยทันที ลงมือได้ โมหนิงได้พูดออกมา เมื่อสิ้นเสียงนี้ พวกเขาก็เริ่มเปิดฉากโจมตีโดยทันที ลูกธนูสีเงิน ซึ่งกำลังเล็งมาที่ศีรษะของหลินเทียน ได้ถูกส่งออกมา เหมือนกับมันสามารถฉีกมิติออกจากกันได้ ระวัง ซูซูได้พูดออกมาด้วยท่าทางที่ตกต่ำ การโจมตีนี้มันรุนแรงเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันเป็นทักษะระดับกลางอย่างแน่นอน ริมฝีปากของหลินเทียนได้ยกตัวขึ้น ก่อนที่เขาจะแสดงรอยยิ้มที่ชั่วร้ายออกมา พร้อมทั้งยกมือขึ้น และจับลูกศรที่พุ่งเข้ามา ก่อนที่เขาจะกำมันเอาไว้แน่น แล้วเหวี่ยงมันกลับไปด้วยมือขวา ลูกศรนี้ได้พุ่งกลับไปยังตำแหน่งที่มันถูกปล่อยออกมา ก่อนที่จะได้ยินเสียง ฟุบ มันได้ทะลวงผ่านร่างของโมเซียนออกไป พร้อมๆกับสายโลหิตที่หลั่งไหลออกมา โมเซียนได้โห่ร้องออกมา ก่อนที่เขาจะร่วงหล่นลงมากระแทกพื้น ลูกธนูดอกนี้ได้ทะลวงหัวใจของเธอไปแล้ว มันได้ปิดชีพของเธอไปในทันที โมเซียน โมกูได้วิ่งเข้าไปยังร่างไร้วิญญาณ เพื่อตรวจดูชีพจรชีวิตของเธอ ก่อนที่จะแสดงสีหน้าที่ดุร้ายออกมา เจ้ากล้าสังหารนางอย่างนั้นหรือ โมกูได้ร้องคำรามออกมา หลินเทียนได้ยิ้มออกมาอย่างดูถูก ก่อนจะมองไปยังโมกู ด้วยสายตาที่มองไปยังตัวโง่งม แล้วพูดขึ้นมาว่า พวกเจ้าแห่กันมาที่นี่เพื่อจะสังหารข้า แล้วอยากให้ข้าสุภาพกับพวกเจ้างั้นหรือ หากเตรียมหัวใจที่จะฆ่า ก็ต้องเตรียมใจที่จะถูกฆ่าด้วยเช่นเดียวกัน เขายืนอยู่ตรงนั้นด้วยท่าทางที่ราบเรียบ นี่เจ้า เมื่อมองไปยังหลินเทียนแล้ว ซูซูนั้นก็ได้แต่รู้สึกประหลาดใจ และส่งเสียงกระซิบออกมา ชายหนุ่มที่ควบคุมอารมณ์ของตนเอง แต่เวลาฆ่าคนกลับไม่กระพริบตาแม้แต่น้อย ความรู้สึกนี้จากเขา มันทำให้เธอรู้สึกไม่คุ้นชิน ท่าทางของมู่หนิงและคนอื่นๆในตอนนี้เอง ก็ผันมืดมนลงเป็นอย่างมาก การต่อสู้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น แต่ฝ่ายของเขากลับถูกสังหารไปแล้วหนึ่งคน จัดการมัน โม่หนิงได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา เมื่อคำพูดของเขาจบลง เขาก็เป็นคนแรกที่พุ่งตรงออกไป พร้อมทั้งเหวี่ยงหมัดเข้าใส่หลินเทียน ในเวลาเดียวกันนี้ โมกูและชายอีกสามคนก็ได้พุ่งเข้าใส่ซูซู เจ้ารับมือไหวหรือไม่ หลินเทียนที่กำลังกำกระบี่เอาไว้ ได้ถามกลับไปด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ซูซูได้เสียยิ้มออกมา ก่อนที่จะตวัดมือแล้วชักกระบี่ออกมาพร้อมกับพูดว่า คิดว่าพี่สาวคนนี้เป็นใครกัน ดูไว้ซะ พี่สาวคนนี้จะปกป้องเจ้าเอง ขณะที่เธอได้พูดออกไป ก็ได้ฟาดฟันกระบี่ไปทางโมซงและโมเฟยในทันที สุดยอดไปเลย อย่างไรก็ตาม เขาเป็นบุรุษ ดังนั้นจึงไม่ชอบการที่ให้สตรีมาปกป้อง หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้ม เขาได้แหงนหน้ามองไปทางโม่หนิงและโม่กูด้วยท่าทางที่ดุร้าย เสียงร้องคำรามของกระบี่ได้ถูกปลดปล่อยออกมา กระบี่แห่งการทำลายล้าง คำพูดนี้ได้ถูกเปล่งออกมา ก่อนที่คลื่นกระบี่สีเงินจะปรากฏขึ้นตรงหน้าของทุกคน และเข้าปะทะโดยทันที เจ้านี่ ซูซูได้แต่ชะงักไป เพราะว่ากระบี่นี้ได้แย่งคู่ต่อสู้ทั้งสองของเธอไปด้วย โม่หนิงและโม่กูได้พุ่งออกมาทางหลินเทียน ด้วยท่าทางที่เยือกเย็นอย่างรวดเร็ว อวดดีนักนะ โมกูได้ร้องคำรามออกมาด้วยความโกรธ ในมือของเขากำลังกำกระบี่เอาไว้แน่น พร้อมทั้งสำแดงทักษะ แล้วพุ่งผ่านโม่หนิงไป ก่อนที่จะฟาดฟันเข้าใส่หลินเทียน หลินเทียนได้ยิ้มออกมาอย่างชั่วร้าย ก่อนที่เขาจะย่อตัวลง พร้อมทั้งพุ่งออกไปด้วยความรวดเร็วดั่งสายฟ้า กระบี่สายฟ้า เสียงร้องคำรามได้ถูกเปล่งออกมา หลังจากที่เขาได้ประชิดร่างของโมกู เสียงแตกหักได้ถูกส่งออกมาจากมือของโมกู พร้อมทั้งสายโลหิตมากมายที่หลั่งไหลออกมาจากลำคอของเขา ร่างของเขาได้ร่วงหล่นลงไปที่พื้น ก่อนที่เขาจะตกลงมา โมกู โมหนิงและคนอื่นๆ ได้แต่มีท่าทีที่เปลี่ยนไปโดยทันที มันไม่ใช่พวกเขาเท่านั้น แต่นี่ยังรวมไปถึงซูซูเองด้วย นี่ผ่านไปเพียงไม่นาน แต่ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนหล่อหลอมร่างกายระดับที่เจ็ดกลับถูกหลินเทียนฆ่าตายไปแล้วถึงสองคน นี่มันมีความแข็งแกร่งขนาดไหนกัน ไอ้ลียม ชาติชั่ว พวกเราฆ่ามันก่อนเป็นคนแรก ทั้งสามคนได้ร้องคำรามออกมา พร้อมทั้งเข้าประชิดร่างของหลินเทียนโดยทันที กลิ่นอายที่รุนแรงได้ทะลักออกมาจากร่างกายของพวกเขา พร้อมทั้งเปิดฉากโจมตีไปยังหลินเทียนที่อยู่เบื้องหน้า กระบี่ที่อยู่ในมือของซูซูได้ยกขึ้นมา ก่อนที่จะส่งขึ้นกระบี่ออกไป ขวางทางของโมซงและโมเฟยเอาไว้ คู่ต่อสู้ของพวกเจ้าคือข้านางได้เสยยิ้มออกมา ไสหัวไปซะ นางโสเภณีตัวเหม็น โมซงได้ร้องคำรามออกมาด้วยความโกรธ ซูซูได้ชะงักไป ก่อนที่เพลิงโทสะจะถูกจุดขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าด่าข้าอย่างนั้นหรือ กระบี่ในมือของนางได้สั่นสะท้าน ก่อนจะส่งขึ้นกระบี่อันรุนแรงออกไป เหมือนกับมันได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นสายฟ้าที่น่ากลัว ซึ่งทำให้ท่าทางของหลินเทียนถึงกับต้องเปลี่ยนไป อย่างไรก็ตาม ตอนนี้เขาพลันรู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก เพราะถึงอย่างไรก็ตาม ซูซูนั้นเป็นลูกศิษย์ของมู่ชิง ดังนั้นการที่มีพลังระดับนี้ มันก็ไม่น่าจะใช่เรื่องแปลกอะไร นี่เจ้า โมซงได้มีท่าทีเปลี่ยนไปในทันที ฟุบ กระบี่ในมือของซูซูได้สั่นสะท้าน ก่อนที่คลื่นกระบี่อันรุนแรงจะพุ่งทะลวงผ่านหัวไหล่ของโมซงไป เป็นเหตุให้เขาต้องโห่ร้องออกมาเสียงดัง โมซง เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้ว ท่าทางของโมหนิงและโมเฟยก็ได้เปลี่ยนไปในทันที หลินเทียนที่อยู่ห่างออกไปได้แต่ส่ายศีรษะ ระดับพลังเดียวกัน แต่ความแข็งแกร่งของซูซูนั้นสูงกว่า ด้วยความรุนแรงของคลื่นกระบี่เมื่อครู่ สามารถเอาชีวิตเมื่อทรงได้ด้วยซ้ำ หากว่านางต้องการที่จะทำ ก็ดี เขาได้พูดกับตัวเอง โมซงที่กุมหัวไหล่ของตัวเองเอาไว้ ได้พูดออกมาพร้อมกับใบหน้าที่บิดเบี้ยว เพราะความเจ็บปวด กล้าที่จะดุด่าข้า ข้าจะฆ่าเจ้าให้ตาย ซูซูได้พูดออกมาด้วยท่าทีที่ดุร้าย หลินเทียนได้แต่หมดคำพูด เพราะในเมื่อกล้าที่จะพูดออกไปแบบนั้น แล้วทำไมเมื่อครู่นี้ถึงได้ปราณีเขากันล่ะ โม่หนิงและโม่เฟยได้ปกป้องโม่ซ่งเอาไว้ ก่อนที่จะจ้องมองออกไปทางหลินเทียนและซูซู พร้อมกับพูดออกมาว่า พวกข้าประเมินเจ้าต่ำเกินไปหน่อย โม่หนิงได้พูดออกมาด้วยท่าทางเย็นชา หลังจากที่เขาจ้องมองออกไปทางหลินเทียน แต่ก็ดี เจ้ากล้าฆ่าศิษย์ร่วมสำนักสองคน ดังนั้นหลังจากนี้ข้าจะไปรายงานกับผู้อาวุโส และทำลายรากฐานการบ่มเพาะของเจ้า และสำนักก็จะไล่เจ้าออกไปอย่างแน่นอน หลังจากที่เจ้าไม่มีใครคุ้มกะลาหัวเจ้าแล้ว ข้าอยากจะรู้จริงๆว่าเจ้าจะอยู่ต่อไปยังไง โมหนิงยิ้มออกมา ขณะที่เขาพูดด้วยท่าทีดุร้าย หลินเทียนได้แต่ส่ายศีรษะ ก่อนที่เขาจะพูดพลางหรี่ตาลงว่า ก่อนหน้านี้เจ้าพูดไว้ว่าอะไรนะ อ๋อใช่ คนตายมันพูดไม่ได้นี่ หลังจากได้ยินเช่นนั้น ท่าทีของพวกเขาทั้งสามก็ได้เปลี่ยนไปในทันที เจ้าไม่โหดเหี้ยมเกินไปหน่อยหรือไง โมหนิงได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา มันฟังดูแปลกๆนะ อะไรคือโหดเหี้ยม หลินเทียนได้ยกกระบี่ในมือขวาขึ้นมาอย่างช้าๆ ก่อนที่เขาจะพูดว่า ข้าเพียงแค่ป้องกันตนเองเท่านั้น คลื่นกระบี่ได้ส่งเสียงร้องคำรามออกมา ก่อนที่เจตจำนงแห่งกระบี่มากมายจะพุ่งออกมาจากร่างกายของเขา นี่มัน หลังจากที่สัมผัสได้ถึงความรุนแรงของคลื่นกระบี่แล้วท่าทางของโมหนิงและคนอื่นๆ ก็ต้องเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงส่วนส่วนที่อยู่อีกด้านหนึ่งเองก็ไม่ต่างกัน เธอรู้ได้ในทันทีว่าทักษะที่หลินเทียนกำลังใช้ออกมานั้น เป็นทักษะเพลงกระบี่วายุสถานที่อยู่ในขั้นสูงสุด